สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ตอนนี้ผลบุญและความดีช่วยคุณเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันผลบุญและความดีจะช่วยคุณเรื่องอะไรบ้างในตอนนี้นะครับ นี่ มักได้รับโอกาสดีๆ หยิบยื่นให้เสมอ โดยเฉพาะเรื่องการปฏิสัมพันธ์ เรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็โอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นมาแล้วทำให้คุณใจฟูนะครับ เนี่ย มักจะโชคดี มักจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ไปแล้วครับ ไพ่ผมไปแล้ว หลุดมือกระจุยกระจายนะครับ สักครู่นะผลบุญเขาดีจริงๆนะครับ มานี่ เรื่องถัดมา ช่วยให้คุณได้คำตอบในสิ่งที่คุณนั้นคิดออกได้ยากนะครับ แต่ว่าคำตอบที่ว่าเนี่ยจะได้ในช่วงที่คุณมีสมาธินะ ถ้าคุณมีสมาธิให้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นคุณจะได้คำตอบนะครับ ช่วงที่คุณวุ่นวาย ช่วงที่คุณกำลังเร่งรีบ คุณมักจะไม่ได้คำตอบนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเวลานะ คิดอย่างมีสมาธินะ คิดอย่างมีสมาธิ ทบทวนอย่างมีสติ ทบทวนอย่างมีสมาธิ คุณจะได้คำตอบในทุกๆเรื่องเลยนะครับ เรียกได้ว่าช่วยเรื่องปัญญาเนาะ ช่วยเรื่องสติปัญญา แต่ว่าต้องมีเวลานะ ต้องเป็นช่วงที่คุณมีสมาธิ คุณถึงจะได้คำตอบนะครับ ช่วงเร่งรีบช่วงร้อนรนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ มา ช่วยเรื่องทรัพย์สินนะช่วยเรื่องทรัพย์สิน เรื่องทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่อยากได้ทรัพย์สินที่อยากรักษาให้คงอยู่ ทรัพย์สินที่มีแล้ว ส่งเสริมให้คุณดีขึ้นนะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ช่วยเรื่องการเงินให้ดีขึ้นนะครับช่วยเรื่องการเงินให้ดีขึ้น ไม่ได้หวือหวา หรอก ไม่ได้หวือหวาไปทุกคนหรอกนะครับบางคนเนี่ยเขา ผลบุญของเขาช่วยให้เขาแบบว่าได้ตังค์แบบหวือหวาอย่างเงี้ย นั่นก็เป็น วาสนาของแต่ละคนนะครับ แต่ที่ สำหรับเจ้าของคลิปนี้นะ คุณจะได้รู้ว่าเออ ผลบุญของคุณและความดีของคุณเนี่ย ถ้าสังเกตดูดีๆเงินมีให้ใช้นะ เงินมีให้ใช้นะ มีให้ใช้ระดับที่ว่าเพียงพอที่คุณอยาก จะใช้หรือที่คุณจำเป็นต้องใช้มันจริงๆนะครับ กินข้าวอย่างเงี้ยมีให้กินนะครับ มีของจำเป็นที่ต้องซื้อก็เออ ก็สามารถซื้อได้นะของที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะก็สามารถซื้อได้จริงๆนะครับแนวๆนี้เลยนะครับ ช่วยในเรื่องของทรัพย์สินช่วยในเรื่องของ การเงินนะครับ บางคนวาสนาเขาจะได้ก้อนใหญ่เขาก็ได้ก้อนใหญ่ไปนะครับ สำหรับบางคนไม่หวือหวาแต่ก็จะค้นพบว่าเออมีให้กินมีให้ใช้นะครับ ผลบุญความดี ช่วยคุณ ให้เวลาตกต่ำ เวลา พลาด ไม่ได้พลาด ซะทั้งหมดไม่ได้ตกต่ำจนจมไปเลย โอเค ถ้ามีช่วงที่มันผิดหวัง มันดวงตก หรือ มันจะแย่ มันจะยังคงมีผลบุญและความดีตรงนี้ ช่วยหนุนอยู่ไม่ให้มันแย่ไปกว่า ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ถึงจะแย่มันก็ไม่ได้แย่ทั้งหมดมันก็ยังพอเหลือสิ่งที่ดีอยู่บ้าง มันยังพอเหลือ จุดที่พอให้ได้หายใจต่อบ้างนะครับเป็นอย่างนี้นะ ผลบุญและความดีช่วยให้คุณมีเสน่ห์ แล้วก็ เรื่องที่คุณเคยเจ็บช้ำและกำใจหรือแย่คุณจะค่อยๆดีขึ้น นะครับ จะเยียวยาตัวเองได้ จะค่อยๆดีขึ้น และ ทำให้คุณนั้นมีกำลังใจไปต่อ ยิ่งทำความดี ยิ่งทำกุศล ยิ่งมีกำลังใจไปต่อนะครับ ยิ่งมีความหวังในชีวิต มีช่องทางที่จะไป นะครับ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะไปยังไง ตอนนี้คิดไม่ออกเลย ไพ่ก็บอกอยู่ว่า คุณจะคิดออกในช่วงที่คุณมีสมาธิจริงๆนะครับ ทบทวนอย่างมีสมาธิจริงๆ ไม่ใช่ช่วงที่คุณวุ่นวายว้าวุ่นนะครับ ผลบุญและความดีช่วยคุณให้รอดจากจุด ที่มันหนักถึงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือภาระหนักเคราะห์กรรมครั้งใหญ่ในชีวิต จุดที่แย่ที่สุดในชีวิต ผลบุญและความดียังหนุนคุณไว้ ไม่ให้ถึงจุดที่ มันแย่สุดๆ แบบไม่เหลืออะไรดี นะครับ ผลบุญยังหนุนอยู่นะครับ ความดีของคุณยังหนุนอยู่ ทำให้คุณนั้น ถึงจะแย่ก็ไม่ได้แย่ซะที่สุดนะครับ ก็ยังมีจุดที่พอไปได้นะครับ ยังพอจะลุกขึ้นมาได้นะครับ อืม เรื่องเงินอีกแล้วนะ เรื่องการทำมาหาได้อีกแล้ว แม้ในช่วงที่ลำบาก คุณก็ยังจะพอทำมาหากินได้อยู่ ด้วยผลบุญความดีที่คุณทำนะครับ แม้จะอยู่ในช่วงที่ลำบากจริงๆนะ ก็ยังจะพอหา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะครับ ได้มากได้น้อย แต่ก็ยังได้นะครับ พอให้คุณเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแน่ๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ หากเจอเหตุการณ์ที่ มันมีคน พยายามจะรุมแกล้ง หรือมีคนจะ หมายปองร้ายคุณนะครับ ผลบุญและความดีจะทำให้คุณยืนหยัดอยู่ได้ ทุกๆเวลาทุกสถานการณ์ ทุกๆเรื่องนะครับ คุณจะรอด ด้วย ความดีและผลบุญของคุณนะครับ หากเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย การทำในสิ่งที่ถูกต้องตามระเบียบ ตามกฎหมาย จะช่วยให้คุณยืนหยัดต่อไปได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยังไงคุณก็ทำตามระเบียบตามกฎหมาย ยังไงคุณก็ ทำตาม สิ่งที่ มันเป็นความถูกต้อง ยังไงก็ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ เนี่ย ช่วยให้คุณนั้นสามารถรอดพ้น ผ่านพ้นกับความยากลำบากไปได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิต ผลบุญและความดีที่คุณสร้างมาไม่ขาด จะทำให้คุณประคองตัวเองไปได้นะครับ จะทำให้คุณนั้นอยู่รอดปลอดภัยไปได้นะครับ แม้จะลำบากแต่คุณก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะ แล้วระหว่างนั้น ระหว่างที่ยังลำบาก ระหว่างที่ยังสู้กับความยากลำบากอยู่นี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทบทวนเรื่องราวต่างๆ ด้วยสภาวะที่ตัวเองนั้นมีสมาธิมากพอนะ ทบทวนเรื่องราวต่างๆ อย่างมีสมาธิ คุณมักจะได้คำตอบและทางออกสำหรับสิ่งที่กำลังเจอ บอกเลยนะ ไม่ว่าจะเจอมากี่เรื่องในวันที่ผ่านมานะครับ หากมีเวลาสมมุติว่าไม่ว้าวุ่นเนาะ มีช่วงที่ไม่ว้าวุ่นแล้วลองมาคิดทบทวน คุณจะได้คำตอบ ทางแก้ทางออก คุณจะคิดได้ จริงๆ คุณจะคิดได้จริงๆ คุณจะคิดออกจริงๆ ที่เหลือก็แค่รอเวลา ให้มันถึงจังหวะที่มันเหมาะสม แล้วคุณก็ทำไปตามที่คุณคิด หาทางออกมา นั่นแหละครับ ผลบุญและความดีเกื้อหนุนคุณตรงนี้นะครับ ผลบุญและความดีจะนำมาซึ่งความสำเร็จ รอบด้าน ในที่สุดนะครับ สำเร็จยังไงบ้าง อ่ะ เรื่องการเงินคุณจะมีพอกินพอใช้ แต่อย่าง อย่างน้อยนะ อย่างน้อยคุณจะมีพอกินพอใช้เลยเรื่องการเงิน เรื่องการงานคุณจะบริหารจัดการได้นะครับ คุณจะมีงานที่ตัวเองจัดการได้รับผิดชอบได้ รับผิดชอบได้ดีนะครับ อืม เรียกว่าสำเร็จเรื่องการงานด้วยนะครับ แล้วก็ด้านชีวิต คุณจะมีคุณภาพขึ้นกว่านี้ ถึงขนาดที่ว่า เออ มีความรับผิดชอบระดับผู้นำได้นะ เออ แล้วก็ในท้ายที่สุด ถ้าทุกๆด้านของคุณถึงพร้อมจริงๆนะครับ ถ้าถึงพร้อมนะ ถ้าทุกด้านถึงพร้อมจริงๆ วันหนึ่งคุณจะได้เป็นผู้นำนะ ไม่ว่าผู้นำครอบครัว หรือว่าผู้นำในที่ทำงาน ไม่ต้องไปคาดหวังหรอกนะครับ ไอ้จุดๆนี้ ถ้าคุณสมบัติถึงพร้อมได้เป็นเองนะครับ เมื่อความสามารถมันถึงพร้อมทุกๆอย่างมันถึงพร้อมอ่ะ คุณไม่อยากเป็นเขาก็จะให้คุณเป็นนะครับ ตอนเนี้ย ให้รู้ไว้ว่าทุกๆเรื่องของคุณมันจะดีขึ้น แล้วก็จัดการได้นะครับ นี่แหละผลบุญกุศลที่คุณทำ เพราะฉะนั้นช่วงที่ เป็นขาขึ้นก็ทำบุญทำความดี ช่วงที่ลำบากก็ทำบุญทำความดีอย่าได้ขาดนะครับ ชื่นใจไหม ดูจากคำทำนายทั้งหมดนี้ อืม ชื่นใจนะครับ ผมชื่นใจจริงๆที่เป็นคนอ่านนะ ชอบไหม ถ้าชอบหัวข้ออย่างนี้ คอมเมนต์มาบอกนะครับ เดี๋ยวทำมาให้เยอะๆนะครับ ซึ่งเวลาอ่านหัวข้อแบบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความดีแบบนี้ ผมก็ รู้สึกว่าเออมันสดชื่นทุกครั้งที่ได้อ่านนะครับ มันรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้อ่านนะครับ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อหาแรงๆเนาะ ให้มาอ่านแนวดีๆอย่างนี้ก็เออรู้สึกชื่นใจนะครับ ถ้าชอบคอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวจัดมาให้อีกเยอะๆนะครับ <laughs> ตามนี้นะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้องต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของตนนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะ แล้วก็ ขอฝากช่อง Pick a Card นะครับ ฝากช่อง Pick a Card แล้วก็ช่องความรักด้วย ช่องความรักความสัมพันธ์ อ่านไพ่เหมือนกันนี่แหละนะครับ ทั้งสามช่องเลย ฝากติดตามทั้งสามช่องนะ ฝากติดตามผลงานทั้งสามช่องเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ